เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน ฝันเห็นแม่น้ำทำนายว่าคุณจะได้พบเจอกับมิตรที่ดีที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจเวลาอยู่ด้วย เสมือนได้มิตรแท้มาอยู่ข้างกาย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก จะมีโชคลาภเรื่องการเงิน มีชีวิตที่สบายขึ้น การงานที่ทำอยู่ก็ไปได้ดี ไม่มีอะไรน่าห่วง ช่วงนี้หากมีเรื่องทุกข์ใจแค่ไหน คุณก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ และเขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องรู้สึกแย่ตามลำพังอย่างแน่นอน ความรักคนโสดคงต้องรอไปก่อน เพราะไม่มีแววเลยว่าคุณจะถูกใจใครเลยสักคนที่ผ่านเข้ามา อาจเพราะคุณค่อนข้างจะคิดเยอะ กลัวกับอดีตที่ผ่านมาว่าถ้าเลือกผิดอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณอีกครั้ง คุณจึงไม่ยอมเปิดใจให้ใคร ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเลือกมากแบบนี้ คุณก็คงต้องโสดไปอีกนานเลย ส่วนคนมีคู่ต้องคอยหมั่นเติมความหวานให้กันทุกวัน เพื่อให้ชีวิตรักของคุณนั้นแฮปปี้ ดวงการเงินการงานงานที่ทำอยู่ตอนนี้ถือว่าดี ไม่มีอะไรสะดุด อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ซึ่งคุณเองก็โอเค และรู้สึกดีกับงานที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นอย่างมาก แต่คุณต้องระวังปัญหาจากการวางแผนงานไม่ดี คุณต้องมีการจัดการเรียงลำดับความสำคัญของงานให้ได้ เพราะงานที่คุณรับผิดชอบอยู่นั้นค่อนข้างเยอะ ถ้าวางแผนไม่ดีอาจจะทำให้เกิดปัญหาล่าช้าได้ ซึ่งจะทำให้คุณถูกลดความน่าเชื่อถือลงได้ เลขมงคลให้โชค 93 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ